ยังไม่ไปไกลยังอยู่ที่สูสีดูดีที่จะนำเน็ตหนึ่งก็จะเป็นพรหลวงพ่อใหญ่สอง พรยังคูโจมหาผ้าไตรมหาผ้าไตรว่ายังไงยังอยู่สูสีสูสีกันอยู่สูสีกันอยู่พรหลวงพ่อใหญ่สองพรหลวงพ่อใหญ่สองพรหลวงพ่อใหญ่สองนำอยู่ในนิดนำอยู่ในนิดนำอยู่ในนิด
พอหลวงพ่อพระใจเสือร้ายจากชัยบุรีโอ้โหแรงมาเลยเกินครับแต่ติดตามด้วยว่าโอ้ย พรอัญญาคูโจ พรอัญญาคูโจ นะครับแรงมาตอนนี้ก็จะถึงเส้นชัยแล้วภายรอบนี้ชิวๆออกได้ก่อนนะครับออกไว้ก่อนแต่เด้ป้าโจเก่งครับเก่งเก่ง
ก็ยังพายสบายพายสบายบอกว่าตอนนี้เหลืออีกประมาณหนึ่งร้อยเมตรสุดท้ายแล้วบอกว่าตอนนี้ มิสเตอร์ลอยกำลังเคาะขยับออกมาแล้วจ้า
จะหนีไปไหนเขาว่ามักจะหนีไปจะจะสีไปใส่ข้ายอมเนี่ยอาตมาข้าไปได้พนะหนีไปได้เลยก็แม็กหนีมาหนีมาออกไปเลยก็แม็กแรงมาแรงมาแรงมาจะถึงเส้นชัยแล้วโอ้โห มิสเตอร์ลอยทำอะไรอยู่
โอ้ตอนนี้ก็ก็คงจะเข้าสบายนะครับเพราะว่ามีรอบแก้ตัวอยู่นะครับฝีพายก็เลยยังไม่ได้ออกแรงสักเท่าไหร่ นะครับก็ เชิญ
บอกว่าตอนนี้สีหราชยังว่าโอ้ยตามออกมา มากซะเหลือเกินบอกว่าตอนนี้ยังเป็นขุนคำแดงกำลังจะเข้าที่สองหรือเปล่าหรือจะเป็นธิดาเกตแก้วพิมพาบอกว่าตอนนี้ก็ยังโยกแรงแซงออกมาแล้วจ้า
ไปไปเรื่อยๆอีกนิดเดียวจะถึงราชนาวาถึงเส้นชัยแล้วกระพุ้งน้ำแดงไล่ปีขึ้นมาตามมากดท้ายกดท้ายไม้ได้ไม้ทันไม้ทันแล้วค่ะ
และแล้วเขาก็ประคับ
ไปกันที่ไปนำไปดูน้ำไปดูน้ำไปดูสาวสุริยาและแสดงขยับวันนี้ในหัวก้มแล้วเคาะแล้วเคาะแล้วในท้ายยังไม่ลุกยืนไม่เป็นไรแต่สิริมงคลนาวาไล่ปีขึ้นมาปีขึ้นมาจะแซงได้หรือเปล่าแซงได้ไหมสาวสุริยาหนีสาวสุริยาหนีไปสาวสุริยาคุณสิริมงคลนาวาไล่ปีขึ้นมาปีขึ้นมาหัวเรือเท่ากันแล้วเท่ากันแล้วเท่ากันแล้วผู้ใหญ่แล้วก็ไล่ขึ้นมาจะทันไหมจะทันหรือไม่ทัน
ว่าแล้วบอกว่าอีกห้าสิบเมตรสุดท้ายบอกว่าสาวสวยนิตยาสาวสวยนิตยาจะว่ายังไงเจอกับโอ้ยเจ้ากับสิริมงคลสิริมงคลนาวะสิริมงคลนาวะจะว่ายังไงบอกว่าตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้โอ้ยสาวสวยนิตยาจะไปยังไงโอ้
เอ้ยเข้าเส้นชัย นะครับ มาครับไปแล้วครับไล่บี้กันมาเรื่อยๆครับทั้งสามลำตอนนี้โอ้โหโอ้โหพอหลวงพ่อพระใหญ่พ่อพระใหญ่ว่ายังไงพ่อพระใหญ่เริ่มจะหัวแรงแสงนิดหนึ่งร่องน้ำที่สองเริ่มจะแรงมานิดๆครับนะตามด้วยตามด้วยเพชรมงคลตัวลำไสเพชรมงคลตัวลำไสไล่บี้ขึ้นมาบี้ขึ้นมาตอนนี้พอหลวงตาเลิศหลวงตาเลิศเริ่มจะไปหาหน่อไม้แล้วนิดเดียวแต่ไม่แน่ไม่แน่ยังตามมาติดๆกันอยู่ตอนนี้คู่กี้สูสีกันมาไล่บี้กันมามาอีกแล้ว
เพชรมงคลตอนนี้ตอนนี้ขณะนี้หัวเรือน่าจะนำไปได้นิดนำไปได้นิดตามมาด้วยพรหลวงพ่อพระใหญ่หนึ่งนะครับขอบคุณ
ล่มละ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 
ใหญ่หนึ่งหลวงตาเลิศว่ายังไง
กู้ภัยนะครับกู้ภัยด่วนเลย
โอ้ ยกู้ภัยนะครับขอกู้ภัยหน่อยขอกู้ภัยช่วยด้วยนะครับกำลังมาดีๆหลวงพ่อพระใหญ่นะครับก็ยังมีอีกสองลำนะครับหลวงตาบุญเลิศเก้าศูนย์หลวงตาบุญเลิศเก้าศูนย์ว่ายังไงว่ายังไงว่านำชัยว่านำชัยรู้สึกว่าจะนำมานำมาในนิดยอมไม่ยอมยอมไม่ยอมหลวงตาเลิศยอมไม่ยอมหลวงตาเลิศยอมไม่ยอมไม่
อ่า
เรื่อง
ยอมไม่ยอมเบี้ยกันมาเบี้ยกันมา
เรื่องยังคอยสียอมเจ้าบ่มียอมบ้านเดียวกันที่สู้ไปเลยสู้ไปเลยคอยไปยอมเจ้าดอกบ้านมานำกันมาจากพรจะนำกันมานำกันมานำกันไปเรื่อยๆไล่บี้กันมาบี้กันมาใครจะเข้าที่หนึ่งที่สองทั้งนั้นหนึ่งกับสองหนึ่งกับสองวอนำชัยเพชรมงคลเพชรมงคลกับ หลวงตาเลิศหลวงเจ้าพอเลือดจะได้บ่มีกันเลย
ว่าแล้วบอกว่าตอนนี้พอหลวงพ่อพระใหญ่ลงไปบอกว่ายังเป็นเรือดีทั้งสองลำจากหลวงตาเลือดเล็บเพชรมงคลหมอนำชัยบอกว่ายังพายแรงแซงออกมานี่บอกว่าข้อข้อข้อออกมาแล้วบอกว่าตอนนี้ทั้งสองลำยังพายแรงออกมาไม่รู้ว่าจะออกใครใครจะออกใครจะได้บอกว่าใครจะดีบอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าน่าจะเข้าเส้น
เข้าเส้นชัย
ไอ้ แหม พอไปพายบอกว่าตอนนี้ตอนนี้บอกว่าร่องน้ำที่สองร่องน้ำที่สองยาคูจูยังพายแรงแสงขยี้ออกมา
ยังไม่ยอมนะครับยังเหลือร้อยเมตรตัวไปยังเหลือร้อยเมตรตัวไปฟังคุณประโยชน์ว่ายังไงฟังคุณประโยชน์ว่ายังไงยังมีอยู่สเต็ปสเต็ปสเต็ปนี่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 ลูกเดียว
หนีไปใส่กันหนีไปใส่หนีไปเรื่อยๆอย่าพูดโกบริยอมบริยอมแพ้น้องบ่เท้าไปยาวยาวไปยาวไปตั้งแค่ไปขยับเข้ามาตอนนี้ขยับจะทันแล้วจะทันแล้วอย่าหยุดอย่าหยุดหยุดไม่ได้หยุดแพ้ทันทีตกรอบลกเรือจะได้ว่า
แล้วก็ปล่อยให้พรยาคูจูไหลเข้าเส้นชัย ดูจากสายตาโนมหาภาไตรหนึ่ง
เหมือนกันปู่ตาก็ไม่ยอมเหมือนกันเชิญเลยครับอาจารย์ครับ
เคาะแล้วจ้าเคาะแล้วจ้าบอกว่าพอหลวงพ่อตาเคาะขยี้บี้ยาบอกว่าสลับไปพายกลับไปกลับมาบอกว่าตอนนี้ท้ายก็ยังเขไปเขมาบอกว่าจะตามได้หรือเปล่าตามตามสาวสาวสาวสวยเมืองศรีได้หรือเปล่าบอกว่าตอนนี้พรปู่ตาพรปู่ตาโอ้โห บอกว่านายไทยจะไปยางมันคุ้มขาว
ไม่เป็นไรครับเราพูดแต่กันตีมาพายค่อยๆมาอย่างมองมาพร้อมใส่ใส่เบ็ดใส่มองนั้นอย่างแม่มันก็เอาความมาก้อยกินซะเลย ไม่เป็นไรครับนะ อัลลอฮ์ สาวสวยบนสีก็พายแบบสบายๆหลวงปู่ตาก็อย่ามองซะก่อนเด้อขอเวลาเอาปลาไปก้อยกินเตียงกันแล้วกันนะ <laughs> ไม่เป็นไรครับนะอะไรมีขึ้นมาพอหลวงปู่ตาอันนี้เรือบ้านผม <laughs> หลวงปู่ตาจากทางอุเทนนะครับ <laughs> เออโอ้
แล้วก็
แล้วก็เข้าเส้นชัย
เข้าเข้าเส้นชัย ดูจากสายตาก็ตำรวจจะเสียหลักนิดนึง กับกับลำดับก่อน อ่าอ้าวจับคู่เลย มีมีมีคนแชร์มาว่าห้ามจะเรียนเจ้าภาพหรือเปล่าไม่ใช่นะครับเจ้าภาพคือเทศบาลตำบลศรีสงครามนะครับเนี่ยถ้าเอาเสลียก็ผมก็ทำ
ร่องน้ำที่สามสีหราชนาวาร่องน้ำที่สี่เพชรมงคลหมอลำไทยนี่คือรายชื่อเรือในเที่ยวเรือชิงถ้วยกอ ถ้วยขออาช่อปากกามาหรือยังครับ มาแล้วครับผม
เทพสิงห์คำลน ร่องน้ำที่สามเทพสิงห์คำลน แก้ววัสดุนาวา ร่องน้ำที่สี่แก้ววัสดุนาวานะครับ สาวสวยนิตยา ร่องน้ำที่หนึ่ง ช่อผักการ่องน้ำที่สองโอเคครับถ้วยขอ สิงห์ ร่องน้ำที่หนึ่งสาวสวยนิตยา ร่องน้ำที่สองช่อผักกาหนึ่ง ร่องน้ำที่สามเทพสิงห์คำลุน ร่องน้ำที่สี่แก้ววัสดุนาวา
มาแล้วยังไงแก้ววัสดุนาวามาแรงมาแรงมาแรงแก้ววัสดุมาแรงแก้ววัสดุมาแรงสิงห์มันก็มาแรงว่ายังไงว่ายังไงสาวสวยนิตยาเอาตีสองหรือตีสามเล่นดีไปเล่นดีไปดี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 
ว่าแล้วตอนนี้ยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าแก้ววัสดุนาวายังเหลือลำนำมานิดๆตามมาด้วยสาวสวยนิตยาอยู่ร่องน้ำหนึ่งบอกว่าจะเป็นยังไงบอกว่ายังตามมาด้วยสิงห์คำลนช่อปากกายังอยู่ในรอบที่สามบอกว่าตอนนี้เรือทั้งสองลำยังพายแรงบอกว่าแก้ววัสดุนาวายังตามนำมาแล้วเว้ยว่าแล้วก็ทั้งสี่ลำก็ปล่อยเรือไหลเข้าเส้น
เส้นชัย
ชัย โอ้โห
แม่ หัวกับไทย
ไม่ใช่ธรรมดานะครับ
หัวกับไทยแก้ววัสดุกับสาวสุริยาแม่มันเหลือเกินคู่นี้
เออ
<laughs> นิดเดียวนิดเดียว
ตอนเก็บสน สนุกมากตอนเก็บ <laughs> สนุกมากตอนเก็บ คืออะไร แผนกเก็บนี่เร็วเนาะ
เร็วมากเลย
คะ
ยินดีกับผู้ได้รับรางวัลทุกท่านค่ะปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะ